สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบิวนะคะที่ Best Car Auto เสรีไทย 64 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบิวก็จะพามาชมนะคะเป็น Nissan X-Trail 2.0e ปี 2015 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีการออกแบบดีไซน์มานะคะ ให้ดูหรูหราดูทันสมัย แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ
ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมรูปตัว V ดูลงตัวเข้ากับโคมไฟหน้า LED Projector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้าทำให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับยาง 225/65 R17 ค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างกระจก ในส่วนของรถคันนี้นะคะจะถูกดีไซน์ออกมานะคะ ตกแต่งเส้นสายด้วยโครเมียมนะคะ ที่ขอบประตูรอบคันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารดูหรูหราตกแต่งด้วยสีเบจ เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมตัวดันหลัง lumbar support ช่วยให้การขับขี่เป็นเวลานานๆทำให้สบายตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเบาะข้างคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ Intelligent Key ค่ะ เป็นกุญแจระบบอัจฉริยะ ในกรณีที่เราลืมกุญแจไว้ในรถก็จะไม่สามารถล็อกรถได้นั่นเองค่ะ คันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Push Start เพียงแค่เราเหยียบเบรกและกดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ เครื่องเล่น CD FM AM USB และ AUX ค่ะ และจุดเด่นสำคัญเลยนะคะของรถคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังสามารถมองเห็นมุมมองได้กว้างถึง 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของระบบปรับอากาศนะคะ จะเป็นการปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ตามต้องการเลยค่ะ เบาะนั่งแถว 2 สามารถปรับพับได้ มีที่วางแขนและที่วางแก้วเพื่ออำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ Nissan X-Trail คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ายิ่งคนญาติเยอะค่อนข้างจะตอบโจทย์มากเลยสำหรับเครื่องยนต์นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร กำลังสูงสุดมากถึง 144 แรงม้า สูงสุดที่ 6,000 รอบต่อนาที และยังให้แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาทีค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแห้งสนิทและไม่มีน้ำมันไหลเหลวแน่นอนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับ รอยเมคอาร์ต รอย QC จากโรงงานยังอยู่ครบเลย คันนี้เป็นรถเดิมๆนะคะ คานหน้าและฝากระโปรงยังสวยสมบูรณ์ สติกเกอร์มอก.ยังอยู่ครบค่ะ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับความสวยของ Nissan X-Trail 2.0e ปี 2015 คันนี้ คงจะไปโดนใจหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ Best Car Auto ของเราเสนอขายในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตกผ่อนประมาณเดือนละ 11,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนัดเข้ามาดูรถได้ที่ Best Car Auto เสรีไทย 64 ค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่แน่ใจในอาชีพ หรือเอกสารที่ต้องใช้ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ